เนี่ยนะครับทุกท่าน เราจำเป็นต้องใช้ควันเพื่อสยบความดุร้ายของผึ้งครับวันนี้จะมาตัดรวงรังรังนี้ครับ จะมาตัดรวงรังรังนี้ครับ เพื่อไม่ให้ผีเสื้อนอนกลางคืนหรือนอนแวกเข้าบุกรวงรังครับเพราะ เขาสร้างนางพญาออกมาหลายหลอดแยกออกไปหลายชุดแล้วครับ วันนี้เราจำเป็นต้องมาตัดออกครับเพื่อป้องกันเขาย้ายรังหนีหรือนอนแวกนอนผีเสื้อนอนมูลวานเขานะครับ ไปจัดการกันเลยครับไปเนี่ยครับรังนี้ครับ นี่นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับเนี่ย เขาย้ายออกไปหมดเลยครับเนี่ย ไม่เหลือสักรังเลยครับเนี่ย ย้ายออกไปเกือบหมดเลยครับ โอ้โห เนี่ยเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ น้องย้ายออกไปเกือบหมดเลยครับ โอ้เสียดายเสียดายครับ โอ้ยเสียดายครับ ไปเกือบหมดเลยครับ โอ้โห นี่นะฮะ นี่นะครับ เขาสร้างหลอดนางพญาออกไปหลายหลอดแล้วครับเนี่ย เห็นชัดไหมครับ ท่าน นี่นะฮะนี่คือหลอดนางพญานะครับ หลอดนางพญาที่เขากัดเทะออกไปหมดแล้วครับเนี่ย เขาย้ายไปไม่รู้กี่รังต่อกี่รังแล้วครับ เนี่ยนะ เสียดายครับอู้เขาแยกไปหลายแล้ว เนี่ยนะครับ อุ้ย เนี่ยนะครับ อุ้ยเขากำลังยัดน้ำหวานแล้วครับ โอ้ยสิ้นเดือน นั่น กำลังยัดน้ำหวานครับท่าน กำลังจะยัดน้ำหวานครับ โอ้โหรอเก็บ รอเก็บเดือนประมาณกลางเดือนครับรอเก็บกลางเดือนครับ เนี่ยนะฮะ โอ้โห รอเก็บกลางเดือนครับทุกท่าน โอ้โห กำลังยัดน้ำหวานแล้วครับกองนี้ นี่นะฮะ กำลังยัดน้ำหวานรวงสวยๆเลยครับ โอ้โห ไปครับไม่ตัดดีกว่าครับรอตัด รอตัด เดือนห้ากลางเดือนครับเพราะน้องเขากำลังยัดน้ำหวานครับยัดเพียบเลยครับ น้ำหวานเพียบเลยครับน้ำหวานเพียบเลย ไม่รบกวนน้องไปมากกว่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นแค่นี้ครับ เนี่ยมาเปิดดูครับเปิดดูว่าจะตัด รวงรังของเขาและแต่งรวงรังไว้นะครับ ที่ไหนได้เขายัดน้ำหวานไว้ทุกรวงเลยครับเกือบเต็มแล้วครับ เดือนห้าเจอกันครับเดือนห้าเจอกันครับ โอ้โห ผมกลัวว่าหนอนแวกหนอนผีเสื้อจะเข้าครับ ผมเลยจะมาตัดแต่งให้เขาทำรังใหม่รวงรังใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แล้วก็ฝากช่องด้วยครับ Sunun Yothee หรือคนบ้าล่าผึ้งเผ่าเยอนะครับ ขอบคุณตามรับชมครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ ฝากผลงานและ ฝากผลงานและฝากติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ บาย โอ้โหเนี่ยฮะ สวยๆ สวยไหมครับ ไปครับไปครับ ใกล้ชิดเลยครับแบบใกล้ชิดครับ เนี่ยโอ้ยเขายัดน้ำหวานไว้เต็มเลยครับเพียบเพียบ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ